อ่านะครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรากลับมารับชมกันต่อนะครับ กับรถ Honda Dream ร้อยนะครับ หรือบางท่านจะเรียกว่า Honda Dream คุรุสภาก็แล้วแต่นะครับ จากเมื่อวานที่ครูนำเสนอไปนะครับว่ารถคันนี้ทางเจ้าของเนี่ยนะครับ ซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เสร็จแล้วเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องไฟหน้าเนี่ยมันไม่ติด แล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องของการขับขี่ว่าขี่แล้วมัน มันไม่สมสมบูรณ์มันไม่นุ่มนวลอย่างที่ใจเจ้าของเขาต้องการนะฮะซึ่งครูก็มาทำคลิปให้เนี่ยเพื่อเอาไว้เป็นความรู้ อ่าเอาไว้สำหรับท่านที่อยากจะเล่นรถพวกเนี้ยเวลาเราไปซื้อเนี่ยเราก็จะได้เอาความรู้ตรงเนี้ยเอาไปเลือกซื้อรถไปใช้ในการต่อรองราคากับคนขายว่าอันนี้มันไม่ดีนะถ้าผมได้ไปคือผมจะต้องเอาไปซ่อมแซมแก้ไขอะไรประมาณนั้น นะเพราะฉะนั้นถ้าครูทำคลิปลักษณะอย่างนี้ออกไปนะครับมันก็จะมีทั้งคนที่ถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจ นะแต่ตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นของครูครับเพราะหน้าที่ของครูคือให้ความรู้ที่ถูกต้องอยู่แล้ว นะส่วนใครจะพอใจไม่พอใจนั้นอันนั้นคือเรื่องของเขานะฮะ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับเมื่อวานที่ครูบอกว่าล้อหลังเนี่ยนะครับมันเหมือนลักษณะคือลูกปืนล้อหรือลูกปืนดุมสเตอร์เนี่ยมันแตกนะเช้านี้เนี่ยนะครับคือครูก็มาเช็คมาถอดบังโซ่ถอดล้อถอดอะไรออกมานะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาต เก็บขาตั้งกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวภาพอาจจะสั่นๆอยู่แป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับดูตั้งแต่ตรงนี้ก่อนเลยนี่นะครับที่เมื่อวานครูบอกนะครับว่า หางปลาเนี่ยมันคนละเผ่าพันธุ์ เพราะว่าตัวหนึ่งมันเป็นเหลี่ยมอีกตัวหนึ่งมันเป็นทรงกลมเนี่ย นะครับ โอเคนะนะครับ อ่าน็อตที่ใช้ยึดฝาปิดเบรก นะฝาปิดดุมเบรกนะครับแล้วที่มันไปค้ำกับสวิงอาร์มอันนี้ก็ ไม่ได้ใส่ยางรองมาให้ เพราะฉะนั้นพอไม่ได้ใส่ยางรองมาให้เนี่ยไอตัวขาเนี่ย เราเห็นแล้วบางคนเข้าใจบางคนไม่รู้นะเนี่ยนะตัวนี้นะฮะเวลาเราเบรกเนี่ยมันก็จะเกิดการดิ้นเกิดการสั่นสะเทือนมีการเสียดสี นะคือจริงๆต้องมียางรองหนึ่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 งอันหนึ่งลูกนะครับหนึ่งชิ้น ส่วนตรงข้างหลังตรงนี้นะครับก็ที่ครูอธิบายไปว่า คือปกติตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นหูโช้คบนหรือหูโช้คล่างก็แล้วแต่เสร็จแล้วมันจะมีบูสต์นะครับ แล้วจริงๆเนี่ยคือมันก็จะมีแค่แหวนตัวเนี้ย นะแหวนอีแปะหนึ่งตัวแล้วก็จะเป็นน็อตหัวหมวกเนี่ยขันเข้าไป แต่อันนี้ก็คือเนี่ยนะครับเขาเรียกแหวนสปริง มีแหวนสปริงรองแล้วก็มีแหวนอีแปะ แล้วก็เป็นน็อตยึด อย่างนี้ นะครับก็ไม่เป็นไรครับใส่มาก็ไม่เป็นไรฮะเขาอาจจะเคยใส่อุปกรณ์แต่งอะไรมาหรือเปล่าครูไม่แน่ใจก็เลยลองแหวนมาลักษณะอย่างนี้ มาดูที่เบรก นะครับเบรกลึกแล้วอีกอันนึงนะครับคือทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับ น็อตที่ใช้ปรับตั้งระยะฟรีเบรกเนี่ยนะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนคือมันจะเป็นหางปลาใช้มือหมุน แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นน็อตเบอร์สิบสองหรือเบอร์สิบสี่ แต่คันเนี้ยคือเขาใช้น็อตเบอร์สิบธรรมดามานะครับพอเวลาเราจะไปปรับระยะฟรีเนี่ยมันจะปรับยากเพราะว่าไอ้น็อตเบอร์สิบตัวเนี้ย มันจะจมเข้าไปอยู่ใน ขาเบรก มันจะขันยากอันนี้เดี๋ยวครูครูก็จะต้องแก้ไขทำให้เขาให้ถูกต้องให้เป็นมาตรฐาน นะแล้วเบรกเนี่ยถูกปรับเข้าไปลึก แล้วดูนะฮะพอครูแกะ ถอดล้อออกมา อ่าถ้าเบรกนี่สึกบางนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นรถใช้งานมานะครับแต่ที่ครูจะให้ดูนี่นะครับ ท่านเห็นไหมครับตรงไอตัวที่มันเป็นจุดหมุนเนี่ย อันนี้คือเนื่องจากว่าดุมมันสึกเยอะ เดี๋ยวครูขออนุญาตวางบนนี่กันละกันนะครับวางบนล้อนี่นะฮะ เนื่องจากดุมเนี่ยมันสึกเยอะแล้วก็ผ้าเบรกเนี่ยมันบาง เขาก็แก้ปัญหาเนี่ยนะครับโดยเอาลวดเนี่ยมาพัน ลักษณะคือเสริมหนุนไปเหมือนให้ผ้าเบรกเนี่ยมัน ถ่างตัวขยับตัวขึ้นไปได้นะเพื่อไปชดเชยกับการที่จะต้องไปปรับไอ้น็อต ปรับตั้งเบรกหลัง คือทำได้นะถ้าเป็นรถส่วนตัวนะครับทำไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่างทำส่งลูกค้าอย่างเงี้ยไม่แนะนำนะครับ นะมันมันไม่ได้แข็งแรงมันไม่ได้มาตรฐาน ชัดเจนนะคือครูยังไม่ได้แกะครูไม่ได้มานั่งพันเองนะครับนี่เห็นชัดเจน นะสภาพ อ่ะโอเคนะ อ่ะดูต่อไปนะครับที่เมื่อวานบอกนะครับพอถอดมาปุ๊บเดี๋ยวครูขยับนะครับอันนี้คือบูทในดุมสเตอร์อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าจะเป็นบูทยาวเนี่ยนะฮะคอน นะลูกปืน ดุมสเตอร์มันแตก ชัดเจนนะอ่ะเสร็จแล้วดูต่อนะครับครูขยับดุมสเตอร์ อ่า ตรงเนี้ยต้องทำอะไรครับเปลี่ยนลูกปืนดุมสเตอร์ เปลี่ยนซีลดุมสเตอร์ พอเอาดุมสเตอร์ขึ้นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนต่อไปคือ ยางดุมนะครับ อ่า ยางดุมนี่แข็งเป้งเลยนะครับนะแข็งแล้วก็แบบทรุดตัวนะครับแล้วไอ้รุ่นเนี้ยมันยังเป็นยางดุมที่ มันจะมีเดือยนะครับเสียบเข้ากับ ดุม เนี่ยนะมันจะมีเดือยเนี่ยนะครับอ่า เนี่ยเสียบเข้ากับรูที่ดุมเพื่อยึดยางดุมให้แน่นเนี่ยนะมันแข็งมันหมดสภาพ อันนี้ก็ราคาแค่หลักสิบบาทของแท้นะครับ จากนั้นให้ดูต่อไปนะครับ อ่าสันนิษฐานว่าลูกปืนล้อแตกแต่ปรากฏว่าพอตรวจสอบแล้วลูกปืนก็ไม่ดีด้วยนะครับ แล้วก็เจอปัญหานี่นะครับ เบ้าลูกปืน หลวม นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ ก็จะแก้ปัญหาได้เพราะมันยังหลวมไม่เยอะนะครับถ้าเอาประหยัดงบประมาณก็ ตัดแผ่นสังกะสีกระป๋องแคนอะไรต่างๆแผ่นอลูมิเนียมบางๆมาใส่เสริมเข้าไป หรือเปลี่ยนลูกปืนใหม่ที่เป็นลูกปืนแบบ oversize นั้นเนี่ยเจอสาเหตุนะครับที่มันหลวมๆเนี่ยนะครับ ชัดเจนนะ นะฮะ ด้านในดุมนะครับก็ถือว่าสึกลงไปเยอะพอสมควรนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับเบ้าลูกปืนคือมันหลวม นะแล้วก็คันนี้ยางที่ใส่จริงๆยางอันเนี้ยมันใส่สำหรับเป็นสำหรับลายใส่กับล้อหน้านะครับอันนี้คือเขามาใส่กับล้อหลังด้วย อ่ะ เสียงลูกปืนหล่นดังแกลก มาดูข้างหน้า อ่าอันนี้ก็จะเจออยู่ประจำนะครับให้ท่านสังเกตนะครับว่าปกติเนี่ยนะครับ จะดูยากนิดนึงนะ อ่าไอ้ขาเบรกหรือมือลิงเบรกเนี่ยถ้าเราใส่ถูกต้องเนี่ยมันจะต้อง เข้าไปด้านใน พอมันเข้าไปด้านในเนี่ยมันจะทำให้สายเบรกหรือสายสลิงเนี่ยอยู่ในลักษณะเป็นแนวตรง แต่คันเนี้ยลักษณะคือเหมือนกับใส่ขาเบรกหรือมือลิงเนี่ยกลับฝั่งมา เนี่ยท่านดูเห็นไหมสังเกตเนี่ยที่สายสลิงตรงที่ครูชี้ตรงเนี้ยสายสลิงมันเอียงออก พอมันเอียงออกจากการที่ครูมาดูเนี่ยตรงปลายสายเบรกตรงเนี้ยที่นิ้วครูชี้อยู่ไกลๆเนี่ย มันจะไปเสียดสีกับปลายปอกสายสายเบรกจนกระทั่งมันแหว่งมันสึกไป เนี่ยนะฮะเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็จากการลองเบรกนะครับมันก็จะฝืดๆสะดุดสะดุด แล้วก็ที่ครูบอกไปเห็นไหมฮะคือเขาใช้น็อตเบอร์สิบมา จริงๆมันควรจะเป็นหางปลาหรือเป็นน็อตเบอร์สิบสอง สิบสี่ที่เป็นตัวสำหรับใช้ปรับ ระยะฟรีเบรกโดยเฉพาะ พอดูต่อไปนะครับคันนี้นะครับมันโดนรื้อมาแล้วล่ะนะครับ ไอตัวแผ่นชี้วัดการสึกหรอผ้าเบรกไม่ได้ใส่มา แล้วก็กำมะหยี่นะที่ใช้สำหรับเป็นซีลกันฝุ่นก็ไม่มีมา โอเคนะ แล้วก่อนจะจบคลิปของคันนี้นะครับนะ นักศึกษารอบวันอาทิตย์เนี่ยนะครับเขามีปัญหาเขาขับรถไอ Honda Super Cub เขามีปัญหาคือเวลาบีบเบรกเนี่ยแล้วเบรกเขาเนี่ยมันไม่ค่อยจะคืนกลับ ซึ่งสาเหตุที่บีบเบรกแล้วมันไม่ค่อยจะคืนกลับในกรณีที่เป็นดัมเบรกหน้าเนี่ยมันก็เกิดได้จากคือตัวลูกเบี้ยวมันสกปรก นะครับสายเบรกมันฝืดอะไรต่างๆเป็นได้หลายสาเหตุ นะทีนี้ทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ไปที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็บอกว่าจะให้ทางร้านเนี่ย ช่วยถอดเบรกออกมาล้างทำความสะอาดไอ้ตรงลูกเบี้ยวเบรกตรงนี้ นะฮะ ทางร้านก็บอกว่า มันไม่มีใครเขาทำกันหรอกที่ถอดไอ้พวกนี้ออกมาล้างทำความสะอาด นะ แต่ทางร้านเนี่ยคือเขาถอดมาให้นะเขาถอดออกมาเสร็จแล้วเขาก็เอาจาระบีทาแล้วประกอบกลับเข้าไป นะลูกศิษย์ก็มาเล่าให้ฟังว่าเสียค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยไปห้าสิบบาท มันก็อาจจะจริงอย่างที่ช่างเขาพูดนะครับคือมันแทบไม่มีใครเขาทำกัน แต่ถ้าเกิดเวลามาเรียนกับครูเนี่ยหรือรถลูกศิษย์ที่ ที่มาเรียนหรือรถคนที่มารับบริการเนี่ยนะครับถ้าระบบเบรกของคุณมีปัญหาเนี่ยอย่างคันเนี้ย เดี๋ยวครูจะต้องให้นักศึกษาครูเนี่ยได้ฝึกทำงานจริงๆก็คือ จะให้เขาถอดออกมาล้างทำความสะอาด นะแล้วเวลาประกอบกลับเราจะต้องมาแก้ไขเนี่ยตำแหน่งขาเบรกมือลิงเบรกอะไรให้มันถูกต้อง ไอ้กำมะหยี่หรือซีลกันฝุ่นถ้าไม่มีจะหาใส่ให้แต่เราไม่ได้ใส่ให้ฟรีนะครับเพราะเราซื้อมาคือเราก็ต้องใส่เราก็ต้องเก็บตังค่าอะไร แล้วก็จะหาซื้อไอ้ตัว แผ่นดัชนีชี้วัดการสึกหรอผ้าเบรกมาปิดเพื่อไม่ให้ขี้ฝุ่นเนี่ยมันเข้าไปที่ซีลหรือกำมะหยี่ได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการทำอย่างเงี้ยมันคือการทำงานที่มีมาตรฐาน นั้นผู้ใช้รถบางคนที่เขารักรถเนี่ยเออเขาเห็นช่างทำแบบเนี้ย ครูคิดว่าเขาน่าจะพอใจนะ ในฝีมือในความรับผิดชอบความละเอียดรอบคอบของช่างคนนั้น นะ โอเคนะล้อหน้าก็ลูกปืนเสียนะฮะลูกปืนแตกนะเดี๋ยวครูก็จะถอดออกมาทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ให้หมดเลย แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปว่าตรงเนี้ยเวลาเราทำเนี่ยเจ้าของเขาไม่ได้มานั่งดูอยู่ เขาไม่รู้ว่าเราถอดเปลี่ยนอะไรยังไงแต่ถ้าเกิดครูทำเป็นคลิป นะถ้าเขาไม่สบายใจว่าอะไรที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนจริงไหมตรงนี้มันไม่ดีจริงหรือเปล่าเนี่ย เขามาดูตรงนี้เขาจะได้เห็นนะครับจะได้ไม่ไม่มีการหมกเม็ดจะได้สบายใจเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย อ่าโอเคนะเพราะนั้นครูก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Honda Dream ร้อยคันนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ